ทุกท่านนะครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาตามคุณยายสุพรรณนะครับ คุณยายถูกเลขนะครับ งวดที่แล้วคุณเลขสูตรเลขคำนวณคุณยายเข้านะครับ แล้วก็ถูกเลขด้วยนะครับ คุณยายสุพรรณคนฝันแม่น คุณยายสุพรรณ คนที่เคยรับใช้หลวงปู่สวงนะครับ คนที่เคยหลวงปู่สวงให้เลขสูตรคำนวณมานะครับ คุณยายเตรียมพร้อมรู้จะมาเตรียมพร้อมนี่ เตรียมทำความสะอาดเตรียมตากข้าวแล้วมั้งนี่ สวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจุงกะคุณยายสุพรรณอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้
จ้า
มาก็เช่นเคยนะครับยายก็กำลังเตรียมนะครับ อันนี้อะไรยายสมุดคือทำไว้แล้ว
จ้านี่นะนี่
โอเขียนไว้แล้วอ๋อ
จ้าเลย 31
เลยลอกใส่ให้ยายๆหน่อย คุณยายสุพรรณ ตามเลขคุณยายสุพรรณงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2566 นะครับ FC นะครับ
ไปง่ายเขา
ใครมาทำอะไรยาย
ไม่รู้เขามาขายอันนี้
ขายของปะ
จ้าขายอะไรเขา
เขามาขายเลขให้ยายเอา
อะไรกัน
ลอตเตอรี่ปะ
ไม่รู้
ไม่ บุญกฐินที่เท่าไหร่นะยายกฐินวัดบ้านจบก
ที่ 12 11 12
12 11 12เห็นว่ามีจะเรียงมาด้วยใช่ไหมเอาจะเรียงมาให้หลวงปู่ฟังเลยใช่ไหม
จ้า
คนก็ถูก
ถ้าว่าจะทำที่นี่แหละแต่กลัวเนาะเด็กๆมันตีกันนะ
กลัวอะไร อ๋อเลยไม่กล้าทำเลยทำในบ้านเอาในวัดนี่
จ้า
อ่ะ
แค่นี้แหละเยอะเลย
ไอ้นี่บ่ยาย
จ้า
ยายฝันมั้งหรือว่าเลข
กลัวมันขึ้นมันแล้วโอ้ยฟันไปว่าไปขุดมันได้เยอะมันน้ำมันมี73เอา37นั่นเลยให้37
จ้ะ เลยให้37งวดที่แล้วเข้ายายได้กี่ใบงวดที่แล้ว
<laughs> ไม่ได้ให้ 8 เนาะ ฮะ
งวดที่แล้วได้กี่ใบยาย
ได้ล่างบนแต่ได้10 บาทเนาะ
ได้ไม่เยอะ
แต่อันนี้ก็5 บาทแต่การลอตเตอรี่1 ใบ
อ๋อ
จ้า
โอ้ถือว่าได้ยายอ่ะ
จ้า
อันนี้เลข
เลขคำนวณ
คำนวณยายใช่ไหมนี่
จ้า อันฟันก็ว่าไปขุดมันน้ำไม่ได้ให้83นะได้73ให้73
เดี๋ยว เลขอันนี้จับหลักถ้าวิ่งยายจะให้วิ่งตัวไหนครับวิ่งตัววิ่ง
ก็นี่นะ10นะ10 20
10 20เลยบ่
จ้ากลัวมันขึ้น20ก็31นี่มันได้หลักหนึ่งเนาะ
ได้หลักหนึ่ง
มัน 10นะ
10
ไม่ได้เอา01 10มันจะออกบ่ต้องเอาแต่01เนาะ10
ถ้าวิ่งตัวไหนยายถ้าวิ่ง
วิ่งหลักหนึ่งนะ
หนึ่งเลขหลักหนึ่งยายให้หลักหนึ่ง
จ้าหนึ่งหลักสองหลักสามเนี่ย
หลักหนึ่งก็จะวิ่ง
จ้า
เลขหลักเลขวิ่งยายคือวิ่งหนึ่งได้เอาหนึ่งเป็นหลัก
จ้า จ้า จ้าเอาหนึ่งเป็นหลัก หลักหนึ่งหลักศูนย์เลย
มีหลักหนึ่งหลักศูนย์บอกว่านี่
จ้า
ยายเขียนหนึ่งกับศูนย์ไว้ให้หน่อยเพื่อ FC จับ10วิ่ง FC ดูนะครับยายว่างวดนี้จะให้วิ่ง1กับวิ่ง0นะครับ
ก็หนึ่งเนาะหลักหนึ่งตรงนี้ ศูนย์เนาะ
ครับยายวงกลมไว้เลย0ตัว1แล้วก็ 0
หนึ่งศูนย์ แล้วก็ว่าวงกลม
วงกลมไว้นั่นแหละวิ่ง
วิ่ง
ยาย แต่ไม่ได้บอกว่าวิ่งบนหรือวิ่งล่างก็ อันไหนก็ได้บนล่างได้เหมือนกันหมด
จ้า
แต่วิ่งแค่
หลักหนึ่งเนาะ
1กับ 0อ่ะ ของคุณยายหลักหนึ่ง
ว่ามันจะหลักหนึ่งหลักสองนี่แหละ เอาหลักสองด้วยเนาะกลัวมันขึ้นสองนะ
โอ้มีจะมีขึ้นมา2ด้วย
จ้านี่หลักหนึ่งหลักสอง
ให้วิ่ง อยู่3ตัวมีหลัก 2ด้วยอ่ะ
จ้า
ของคุณยายนะครับกันพลาด
กันพลาด
เลขกันคือ2นะครับวิ่ง
จ้าขนาด62แล้วมันขึ้น63เนาะ
อ๋อมันมีวิ่งขึ้นด้วย
จ้า ก็ได้62เนาะทำได้62เนาะก็เลยขึ้น62ว่าเขียนให้62กับ64ทำไมเขียนให้64ไปบ้าแล้วนี่ ไม่เขียนให้64 62 64 25 วิ่งไปจ้า
62 64
ว่าจะให้62 63แล้วก็ขึ้นเป็น64ว่าดูว่าดูที่อันนี้ไว้ บ้าแล้วเขียน
คุณยายไปไหว้กระท่อมหลวงปู่มาอย่างกระท่อมสูง
จ้าไปไหว้แล้ว2-3
ไปเห็นหลวง
วัน
เป็นไงองค์นอนหลวงปู่เหมือน
ตอนออกนะตอนอันนี้เลขออกใหม่ๆนะ ก็ไปบอกหลวงพ่อว่าเดี๋ยวขอหลวงพ่อเนาะ
เหมือนไหม ครับองค์หลวงปู่นอนเหมือนไหมที่ใหญ่
จ้า เหมือนเลยเนาะเหมือน
เหมือนเลยบ่
โอ้ยเหมือนจริงๆเลย
เหมือนมาก
หลานก็ไปด้วยนี่หลานก็ไปจับขาว่าไม่ใช่หลวงพ่ออยู่บ่นี่ <laughs> ก็ไปจับขานะเหมือนเนาะ
อ๋อเหมือนใช่หลวงพ่ออยู่บ่
จ้า จ้าเขาว่า
ขาก็เหมือนมาก
ไม่ใช่หลวงพ่ออยู่บ่นี่เขาว่าเขาไปจับขา หลวงพ่อไม่ได้เสียเขาว่าก็ไปจับขาหลาน
หลานตัวเล็กๆ
น้องเล็กๆนี่มันไปหลานเล็กๆนะมันไปโอ้ยไม่ใช่หลวงพ่ออยู่บ่นี่ หลวงพ่อไม่ได้เสียเขาว่า ให้แค่นี้แหละ
ครับยายถือหน่อยถือตั้งใน FC ดูหน่อยนี่ ยายถือนะนี่ได้ FC เด้อนี่คุณยายให้แล้วนะครับยายสุพรรณนะครับ ให้แต่เป็นแนวทางเด้อวิ่ง
วิ่ง
1กับ
02
1กับ0นะครับแล้วก็0แล้วก็มีวิ่ง2ด้วยนะครับ
จ้ะ
FC นะครับนี่เลขวิ่งยายก็จับ
กลัวมันขึ้นมันลง
กลมขึ้นมาลงเราก็จับเอาเลยนะครับ ใครจับเป็นจับแม่นก็ลองจับเลขคุณยายดูนะครับ เราจะตามคุณยายทุกงวดนะครับ เพราะว่าเลขสูตรนี้เป็นสูตรที่ได้มาจากหลวงปู่สวงเราก็พยายามตามนะครับมันจะมีหลุดบ้างถูกบ้างแต่ก็จะว่ากันก็จะมี
มันขึ้นมันลงเนาะ
ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องเข้าเหมือนเดิมนั่นแหละ นะครับเป็นสูตรหลวงปู่สวงนะครับ ยากที่ใครจะได้มาง่ายๆในบ้านจะบอกมีใครได้เหมือนยายไหม
ไม่มี
ไม่มีเลยบ่ยาย
แต่เขาเห็นทำเขาก็ทำตาม พี่
เขาทำตาม
พี่เวิร์ดเขาก็ทำตาม
แต่ยังไม่เป็น
<laughs> ไม่รู้เขาไม่ทำไม่เคยทำวะทีนี้
คือมันก็ยากเนาะยายเนาะมัน
ไม่มีใครทำ
ยายไม่ได้บอกใครไหมนี่
แต่ ไม่ได้บอกแต่เขาทำแบบเขาทำถ้ามันออก63อย่างนี้เนาะเขาก็ทำอันนี้3กับ4 5ขึ้นลงมานี่นะทำได้6 6หรือ7นี่นี่นะ
ครับ
ก็ 6 7เขาก็ทำแบบนี้เนาะ
มัน เรา คือไม่อยากจะ ไปทำนะครับคือมาเอากับยายเลยดีกว่านะครับเพื่อมัน
จ้า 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 แต่หลวงพ่อเขาโยนให้เองเนาะ
พอหลวงปู่ให้มาคนเดียวเนาะ ครับหลวงปู่สวงโยนให้กับมือนะเราก็จะไปทำเรียนแบบมันก็
ก็เลย
ไม่ได้นะครับต้องอาศั
5 5
ยยายเป็นคน
จ้า
ทำให้ดีกว่านะครับ
4 3ก็หลวงพ่อให้เอากับยายเนาะ
หลวงพ่อเอากับยายนะครับถ้าเราไปทำเองก็จะไม่ถูกก็จะไม่เข้านะครับ
ก็เลยมาเอาจ้า จ้า
อยากได้ให้เอากับยายพัดยายสุพรรณบ่
จ้า
ชื่อยายสุพรรณก็คือหลวงปู่สวงตั้งนะ
หลวงปู่สวงเรียก
เขาเรียกยังไงยายตอนนั้น
ตอนนั้นก็ว่า ยายสุพรรณต่างนี่คนอื่นเขาก็ได้ยินเนาะก็อยู่คนอยู่เต็มเขา ใครที่บ้านนั้นในเขามาเอ้าหลวงพ่อดูมันเข้าไหมเขาว่าเขาก็เอามาไม่ได้เอาไว้เนาะลูกหลานมันมากอะ มันรื้อจุดทิ้งเนาะอันเก่าๆนะ
ครับ
อันนี้ก็ อันนี้เขาก็อันนี้เขาจับแบบนี้เขาก็ตัดเอาแบบนี้นะ
ครับ
จ้ะ เขาเอาแบบนี้
ครับ
เขาจับแต่ก่อนในสมัยก่อนนะจับแบบนี้
หลวงพ่อนะ
แต่ในลูกไม่ใช่ทีนี้หลวงพ่อเขาโยนอันนี้ให้ก็เลยทำตามหลวงพ่อเลยแต่อันนี้ไม่เคยทำ ไม่เคยทำจ้ะแต่ก่อนทำแบบนี้นะทีนี้หลวงพ่อ
แต่ทำแต่ตามหลวงปู่เนาะ ครับ
เห็นเขาก็โยนอันนี้ให้นะ
แต่ก่อนยายทำต่างหากสูตรต่างหาก
จ้าสูตรต่างหากนี่ยายทำแบบนี้แต่ก่อน
อ๋อก็เลยมาได้สูตรหลวงพ่อก็เลยไอ้ไหนแม่นกว่า
จ้าแต่หลวงพ่อ อะเนาะ
หลวงปู่แม่นกว่า
แต่มันได้หลักมันเนาะหลักอันเดียวเนาะแต่อันนี้มันลำบากอยากเอาแบบนี้ถ้ารักนอนตัวไหนก็เอาตัวนี้นะ
อ๋อคือ จ้ะ
แต่ตัวนี้มันได้หลักมันเลยนะ
ได้หลักเลย
เดี๋ยว
จับหลักได้เลขหลัก
ตอนนั้นก็ได้หลักหกก็ได้หลักหกเนาะ
ศูนย์ก็ศูนย์
หกจ้า
อันนี้หลักได้สามตัวเดินหลัก หนึ่งกับหลักศูนย์แล้วก็หลักสอง
จ้า หลักสอง
102นะครับFC
จ้า
หลักยายจับหลักให้ถูกจะได้ถูกเลขเหมือนกันนะครับ
หลวงพ่อทำก็ให้กันเลย
อันนี้เลข
เขาไม่ได้ทำเลยแต่คนใครเขาทำเขาโยนให้เนาะพูดจริงๆเลยแหละ
ครับ
จ้า
หลวงปู่คนที่จะโยนให้ท่านทำไงวะ
จ้า ถ้าคนอื่นเขาอยู่เนาะก็ว่าอ้าวยายสุพรรณ
เกิด
แน่ จะไหนยังนะ น้อง กีทาเขมรเนาะ อ๋อ กินยายเขมร
ยายเขมรไทยนะยาย
กีทา ยายสุพรรณ แน่ ราชจังมือละอ้อยละ กีเองกีทา นุ้ยตัวอยู่นึงยายสุพรรณ กีทา กีเดลกี อันนี้อ้อยเฮ้ยนะ
ตีเสร็จอ้อยเฮ้ย
เสร็จอ้อยเฮ้ย
เขียนให้แล้ว
เขาไม่ได้เขียนให้ดอก แต่เขาให้นี่
ให้สูตร
อันนี้ให้สูตร เขาก็เลยบอกว่าไปเอากับยายสุพรรณ
จ้ะ
ยายสุพรรณกับตามาน เขาก็ทางนี้
ตามานไหนนะยาย
ตามานกับพ่อเขาฮะ
อ๋อ
นั่งอยู่ใกล้กันเนาะ เขาก็บอกที่ คนอื่นเขาก็อยู่เต็มเนาะ มีแต่เฒ่าแก่มาจากไกลๆ เต็มแถวนี้นะ รถนะ
แต่ก็
ตามทางมันเต็มเลย แต่ก่อนมันมีแต่ดินทรายนะ มันไม่ได้เป็นคอนกรีตแบบนี้
สุด
เป็น ครับ ยังป่าอยู่
ก็ขอบคุณคุณยายสุพรรณเด้อที่แบ่งปันเลขของหลวงปู่ให้ สุดท้ายนี้ยายให้ โอ้ย ให้พร FC หน่อยยาย
ให้มีความสุขความสบาย ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี เดินทางก็ให้ปลอดภัยตลอด ให้ร่ำให้รวย
สาธุ สาธุ
หวยถูกเลขลอตเตอรี่
ให้ FC ถูกเลขถูกลอตเตอรี่
ได้มาทำบุญด้วยกัน กฐิน
กฐินวันที่เท่าไหร่ 12
12 มันออก เขากฐินก่อนเนาะ
ครับ กฐินออก 10
จ้ะ นี่เลขมันออก 16 7 เนาะ
กฐินออก มาดูเลขอีกครั้งหนึ่ง เลขงานกฐินนะครับ เขาว่ามีจะเรียงมา มีจะเรียงมา
จ้ะ
มาเล่นถวายหลวงปู่ด้วย
มาเล่นเนาะ
ครับ เดี๋ยวก็จะมาด้วยยาย
บอก
เดี๋ยวจะมาเป็นถวายของบริวารกฐินที่นี่ด้วยนะครับ วันที่ 11 12 นะครับ เดี๋ยวจะมาเป็นเจ้า
ที่ 12 ว่า
ภาพกฐินโดยรวม
ยายเว้ยว่าเนาะ ที่เท่าไหร่บอก 12 บอกเขาทอด
ครับ 12 11 น่าจะ
จ้ะ 11
สมโภช 11 นะเนาะ
จ้ะ
ทอด 12 เนาะ
จ้ะ
จ้ะ คุณยาย ขอบคุณคุณยายอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะ สาธุ สาธุ จ้ะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณมากๆ